รู้แล้วใครปาน้ำแข็งขึ้นเวทีแจ๊สชวนชื่นจนสุดทนต้องยุติคอนเสิร์ตทันที งานนี้เห็นมือชัด ด้านโซเชียลต่างจวกไม่เลี้ยง จากกรณีแจ๊สชวนชื่นหรือแจ๊สผดุงทรงแสงเกิดอาการเซ็งไม่น้อยหลังถูกคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที ขณะเจ้าตัวกับวงดนตรีแจ๊สสปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊กกำลังแสดงคอนเสิร์ตในงานวันไหลสงกรานต์ จังหวัดพิษณุโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้แจ๊สต้องสั่งวงดนตรีหยุดเล่น พร้อมกับพูดใส่ไมค์ว่า ใครปาน้ำแข็งขึ้นมาปาเพื่ออะไรวะ ใครปากูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วย อ้าวปาอีกแล้ว ใครครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ก่อนจะตัดจบการแสดงและลงจากเวทีทันที จากนั้นในอินสตาแกรมส่วนตัวแจงปุณณาสาภรรยาแจ๊สได้โพสต์ภาพแชทข้อความพูดคุยกับทีมงาน หลังทราบข่าววงดนตรีของสามีโดนคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีขณะแสดงคอนเสิร์ตกันอยู่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า วันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดหนึ่งมีพวกคนดูไม่มีสำนึก ฟังนะ ถ้าพกเงินมากินเหล้าแล้วแสดงความกร่างหรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ให้บอกเพื่อนฝากเพื่อนดูแลด้วย ถ้าไม่ให้เกียรติคนอื่นโดนการปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที มึงนอนอยู่บ้านเหอะ แล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเขาเรียกไม่มีมารยาททางสังคมจำไว้ดีแล้วที่แจ๊สหยุดการแสดงทันที ทำไมจับไม่ได้เนาะ หลังจากโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปนั้น ด้านชาวเน็ตต้าจับคนมือไวปาน้ำแข็งไว้ได้ทันพร้อมโพสต์ประจานผ่านโซเชียล บอกเลยเล็ก เพราะชาวเน็ตกลุ่มใหญ่ต่างเห็นด้วยนะ สนับสนุนในการที่แจ๊ส ตัดสินใจยุติคอนเสิร์ตทันทีหลังจากเกิดเรื่องราวดังกล่าว